หมดฤทธิ์ โอ้ เราเป็น
หนึ่งสอง
เอาทำไมพูดอย่างนั้นนะ ไปย่าง ดูเชฟนะคะ แล้วก็จับเดี่ยวได้
เดี๋ยวถ้าหญิงนะตาจะพาไปขายลาบยโส
<laughs>
อร่อย อร่อยเยี่ยมเย้
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะไปถ่ายรูปชุดครุยกันที่อ่างเก็บน้ำบางพระค่ะ ห่างจากบ้านเราประมาณ5 โลเอง ตอนนี้เราก็กำลังรอทุกคนแต่งตัวนะคะ เดี๋ยวมาชมสวนยายคร่าวๆเลยค่ะ หน้าบ้าน หน้าร้าน เย้สวยนะ อุ้ย เต็มมากเลยดูตาดิ
นี่เอาเสื้อตัวสีชมพูไปด้วยเดี๋ยวแล้วก็เนคไทผูกเวลาเปลี่ยนไม่ใช่แต่ใส่ตัวเดียว
ใคร
สีชมพูแขนยาวตานะ
ตานะ จะถ่าย2 ตัวเลยเหรอ
เออ
โอเค
ไปใส่ผูกไทด้วยเลยลูกเอาไทตาไปด้วย
ไปนะ เสื้อคู่เนอะ เอาผ้าถุงไปตั้ง3กี่ตัวน่ะ2 ตัวเลยเหรอ ตาก็จะไปเอาเสื้ออีก2 ตัว โอ้โห เปลี่ยนชุดเป็นว่าเล่นเลย <laughs> พี่กายสวยจังเลย ว้าว <laughs> ทำไมอ่ะโหมะนาวยายลูกใหญ่มาก วู้ สวัสดี ฉันมาดูมะนาว ฉันไม่มาดูพวกแกหรอก จะบอกให้ หน้าหมาอ้วนดูมันโคตรดื้อเลย
เอาไปด้วยไหมพี่
แล้วเราจะดูแลมันไง อยากถ่ายรูปกับมันนะ แต่ว่า
ก็นั่นนะก็อยากถ่ายรูปกับมันไงก็เอาที่คล้อง
โอเค ไปเอามาเร็วๆ สุดผมไม่เหมือนกันสักข้างนึงอะ ข้างนี้บืนออก ข้างนี้บืนเข้า เป็นสไตล์แหละเนอะ ดูทุกคนยังไม่มาเลยอะ ดาดาช้าสุด ดาตื่นตายแก ตามดาด้ามาด้วย ดาด้ามันเป็นญาติผู้ใหญ่หนูเหรอเอามันมา
เป็นญาติทางไหน
เป็นญาติทาง
โน่นน่ะบนสกายวอล์กนู่นน่ะที่นั่น
ค่ะ
แล้วหนูจะข้ามยังไง เขาห้ามรถเข้า ยืนเฉยๆยืน
ตัวน้อยๆของยายโตเป็นสาวแล้วรับปริญญาแล้วค่ะ ยายอุ้มยายหอบยายหิ้ว
เริ่มร้อนแล้วนะคะ8 โมงแล้ว เดี๋ยวมาถ่ายรูป อะไร เร็ว
อย่าทำงี้
อ่ะ ไปเลย เปีย นี่ ถ่ายนู่นนู่นน่ะ มานี่ ดูดิ นอนแล้ว
เมื่อยแล้ว
นอนแล้ว ค่ะเราจะไปถ่าย
จะวิ่งก่อนทำไมมันก็เจ็บคอที่
อีกที่หนึ่งนะคะ <laughs> ตายายและดาด้าของเขา ไหนวะ จะเล่นเพื่อออกกำลังกายกันเลย ป้าหิวน้ำ กว่าป้าจะมา อะไรไม่รู้เรื่อง เลย
ก็กระดาษไอ้ด้ามันก็ไม่แน่น
เจ๊ได้หน่อย
ออกไหม
ยายจับให้
ไป
เรียบร้อยอ่ะ
จ้ะ
เราไปถ่ายข้างบนกันนะคะให้ยายนั่งรอ ดาด้า ร้อนเวอร์ นะคะ จุดชมวิว โห สูงมาก เหนื่อย มันชันมากเลยอะ ฟ้ากับตา
อย่าไปเดินใกล้นะกล้องหล่นนะ <laughs> ไอ้หมาเนี่ย แป๊บเดียวโตแล้วอะ
มีมากเลย
โลตัสอยู่ไม่กี่วันเองอะ
ลมแรงมากแล้วก็ร้อนด้วย
จ้าบรรยากาศดีมากเลย
มาดูสิ แม่
โอเคอยู่ลมยังกับทะเลเลย
ตาบอกมือ ฮัลโหล สวยมาก <laughs> เจอฟ้าดิ ไปถ่ายพี่นะคะ ตรงที่มันเป็นถนนนะป้าเห็นใช่ไหมตอนเข้ามา กลับแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้9 โมงแล้วเขาปิดแล้ว เห็นเขาบอกว่า ถ้าเป็นวันธรรมดา จันทร์ถึงศุกร์จะเปิด2ช่วงก็คือช่วงเช้า 6 โมงเช้าถึง9 โมงเช้าเปิดทีก็4 โมงถึงทุ่มหนึ่งค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เปิดทั้งวันเลย ซึ่งวันนี้วันพุธค่ะ เราก็ต้องบ๊ายบายแล้ว แต่ก็รอแล้วด้วย เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ เดี๋ยวอะ วัยรุ่นลูกอม <laughs> มันหมดสติ <laughs> หมดฤทธิ์ยายตลกอ่ะ มันเดินจนเหนื่อย
มีคนหมดฤทธิ์ด้วย มีคนหมดฤทธิ์ด้วย
ดาถึงบ้านแล้วตื่น
ดาดา
ตื่ น
ลงนะยายแม่ลงนะ แล้วแต่จะลง ไม่ลงก็ไม่ได้ว่าอะไร
น่าสงสารน่ะ
ของงั้นแหละ
เนี่ยนะ นี่เหลืออันนึงยาย มันคืออะไรอะห้ากำแพง มันโตไหม
เนี่ย แล้วเนี่ยมันก็ติดแล้วอ่ะ
สภาพ ลมแรงมาก ขึ้นไปขอกฟี่ดีกว่า ยายขึ้นไปขอกฟี่กันเถอะ ยายแบกอะไรมาอีก คืออะไร ที่สอยเหรอ
เธอแอบถ่ายไปตอนไหนวะน่ะ ฮะ โอ้พายายไปเที่ยวญี่ปุ่นมาเหรอครับพี่เอิญ
ใช่ บินไปญี่ปุ่นมา
อย่าบอกนะไปยิ้มให้ญี่ปุ่น ใส่ นั่นน่ะมีความสุขจังเลยนะ
ดามานี่ หรือไปไหน ทำไมต้องอื้อตรงทางคนเดินด้วยอ่ะ ตรงทางป่าหญ้าไม่อื้อ หรือว่าหญ้าแทงก้นมันวะ ไปไหน จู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  กลับมานี่ ยายมันดื้อมันวิ่งไปหน้าบ้านแล้ว มันเป็นบ้าเลยดิวิ่งมาถึงหน้าบ้านเลย ทำเป็นจะวิ่งขาก็สั้นๆไม่ทันฉันหรอก <laughs> สวัสดียามเย็น ตาบวมๆ เพิ่งตื่น เดี๋ยวเราจะไปตลาดกันค่ะ ไปซื้อปลามาเผา เพราะว่าพวกอ้วนแก๊ง3ตัวจะมา <laughs> แต่ว่าจะให้เปลี่ยนกางเกงตอนแรกใส่ขาสั้น แล้วก็ต้องใส่ขายาว ชีวิตของตาเทียม
เออไปเดินตลาด ใส่นี่เดี๋ยวคน จะว่าเราได้
เปิดประตูก่อน ได้ยินไหมทุกคน เป็นผู้หญิงต้องเรียบร้อย ผมหน้าดื้อ ยายและส่วนครัวของเขา
อยากจะซื้อชะอมมาปลูกให้มันเต็ม
อีกแหละปูอีกแหละ
ซื้อทีละต้น
<laughs>
ต้น
อุ้ยดอกไม้ พูดถึง
ไม่ได้
กับพี่
โตแล้ว
เดี๋ยวไปดูตลาดฝั่งนู้นกันนะคะ
ต้องมีเหตุผลแล้ว
ยายบอกแล้ว
ตาไม่มี
ตาไม่มีตา
ไม่มีตา เอ้ยเขาเก็บแล้ว
จริงเหรอ เฮ้ยอย่าเพิ่งเก็บ
ไม่มีบ้าง เขามองเราอยู่
ยังมีเหลืออยู่ไหมคะ หมดแล้วเหรอคะ ขอบคุณค่ะตาหมดแล้ว เย้
อุ้ยหมดหมด
ไม่หมด
หมดไหม
เขาเอาหมดแล้วตา
โอ้
เดี๋ยวถามก่อน
จะหมดทุกร้านไม่ได้นะ
หมดไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเต็มอยู่
ไหนอู้
นี่ตัวสุดท้าย
ไหน อู้น่ากิน
<laughs> เอายกขึ้นรถแล้ว
เนี่ย
เราเหมาแล้วอ่ะ
เหมาถาดด้วยเหรอ
หมดแล้วค่ะในปมไม่มีปม
อยู่ที่ร้านชิมบอลค่ะไม่ใช่ร้านชิมบอลร้านขายของ สักอย่าง เจอแมวด้วยจับได้ไหมคะ จับเลยนะ โอ้ โอ้โห นี่นะคะเราเจอสมุดโน้ตโดเรมอนด้วยน่ารักมากเราเป็นตายายและหลาน สีม่วง <laughs> เป็นมันม่วง จับหน่อย เห็นไหม แมวตัวอื่นมันยังให้จับเดี่ยวเป็นอะไร เจออีกตัวเมีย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 ว จับหน่อยเมียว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 โอ้ยเห็นไหม ไม่รู้จักแต่ก็มาอ้อนเห็นไหมไม่เหมือนเดี่ยวเนาะดูดิ เออ ไฮ ไฮน้องทันอุ้ยตัดผมทรงอะไรอ่ะ ฮะ ทรงอะไร อะไรดาด้า ดาด้า ดาด้าจำเช็คไม่ได้แน่เลย
จะได้ เพิ่งเจอกันสัปดาห์ก่อนเองนะ
แล้วเรียกเอาชุดคุยมาทำไม ถ่ายรูปกับหนูอะ เอามา เอาชุดคุยมาด้วย แล้วเล็กจะหาชุดคุยด้วยนะคะ วุ่นวายมากเลย ตานาเล็กเอาชุดคุยมาจะถ่ายด้วย
เออดีแล้ว เออ แล้วคนนี้ล่ะ
ครับย่างครับปู่ดีแล้วไงแท้
ทำอะไรอะ เร็วแสงจะหมดแล้วอเล็ก ไหนท่านบอกมือแล้ว บอกมือเข้ากล้อง ดูทำได้ แล้วเล็กช้าดูดิ
ดาดา
เนี่ย นั่นได้แล้ว บ้า
มา
อ้าวแช็คอะ
พี่แจ็ควิ่งไล่
ดาดา
แช็คมา
จับหมาอยู่ หมา
โอ้ยจะได้จ่ายเหรอเนี่ย อ้าว
จะได้
นู่นนู่น
ดูสิ
นู่น นี่นะคะต้องการคือ
เอาดูสิ
หันมาอย่างนี้
ศาสตราจารย์นะคะใส่ชุดอะไรคะศาสตราจารย์
เดี๋ยว
ใส่ชุดชิลมากเลยนะ
ดูไตหรือเปล่า
ยิ้มหนึ่งสอง
โอ้ยพูดอยู่ในนั้นน่ะ
แล้ว
มองไม่เห็น ก่อนหันมานี่ พี่เลย พี่แอนพี่เอิญพี่โอเปก เร็วๆทายให้ถูกสักทีเถอะ พี่แอนอีกแล้วไม่ใช่ ไม่ถ้าไม่ใช่พี่แอนอะพี่โอเปกหรือพี่เอิญ
พี่เอิญ
เย้ ทายถูกอะทายถูกให้ขนม ทำไงก่อน หอมแก้ม ศาสตราจารย์ไปกันเถอะห้องรกอายเขา เพลงวัยรุ่นฟันน้ำนมเนี่ยว่ะ เขาเห็นร้องเลย
อะไรไม่ฮิตเลยเหรอ
เฮ้ย มาก่อนมาก่อนไม่เอาดาด้าไม่กอดเลย
แซดยังบอย พี่นัท
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
แซดยังบอย ไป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 หอมแก้มกัน
อาด้าบายบายลูจิ๊บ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 ด้วย
ครับคุณขอบ Adios
บายบาย โทรมาด้วยนะ ว้าว ย่าง ดูเชฟนะคะ เชฟกระทะเหล็ก <laughs> แล้ว
แกงโน้นโทรมาคุยประมาณ3 ชั่วโมงเนี่ย ทำน้ำจิ้มไปคุยไปก็เลย
ว้าว เดี๋ยวมาได้ไหม เอาไหมเดี๋ยวไหม เดี๋ยวกินหนู มาดูว่าป้าบอกว่าให้ดูว่าไป <laughs> มัน สุกไหม ในนี้สุกไหม หรือว่าไม่ไปไหมตายทำปลาเละ เย้เดอุ้ยฝั่งนี้น่ากินมาก แล้วก็มีผักนะคะ เราก็จะใส่กระมังไว้ แล้วกินกับอันนี้ขนมจีนดาดาฉันให้แกว่ายดมผักก็พอฉันไม่ให้แกกินหรอกว่ายผักมันยังจะกินเดียวมาก
ใช่ไหม
ค่ะเขาอยู่นิ่งๆเขาไม่ไปหา
เดี๋ยว เดี๋ยว
แลบสองแลบสองแลบสอง เดี๋ยวมาแล้วก็ได้เดี่ยวแล้วอุ้ยอะไร เย้ จับเดี่ยวได้แล้ว
ปิดแล้วปิดแล้วก็มันไม่ไปเลย
ในที่สุดนะคะแล้วก็จับเดี่ยวได้
เดี๋ยวมาแล้ว เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับ
มากินข้าวก่อน เดี๋ยวมากินข้าวแล้วนะ
ยายาจับเดี่ยวได้แล้ว
เดี๋ยวมากินข้าวเร็วๆหิวข้าวครับ
เนี่ยเลยนะอ่ะ เลย
แมวที่เห็นแกกินนะ เอามากินแล้วกลัว เออไม่ว่าไม่ว่ากินเลยกินเลยจะอยู่นิ่งๆแกไม่ยุ่งแล้วไปไหนนะ
กลัวตัวนั้น
มันไม่อยู
ตัวจะได้
่ อะไรบนฟ้าไหมดู
อะไรคะ
<laughs> ดูลูกรักตากับยายดิ เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรก่อน เป็นอะไรก่อน ดูแอบอยู่บนฟ้าแล้วน่ะ
เดี๋ยว ทำตัวอะไรขนาดนั้น เห็นแมวบ้านอื่นไหมเขาเอาไปตอนเขานอนอื้อลึงอีลิงน้องเอิญไป
อันนี้วิ่งหนี
น้องเอิญไปจับไปทำอะไรก็เขา
เออ
ไม่เป็นไร
ใช่ตั้งหลายตัววันนี้หนูเจออะ
นอนอื้อ
เราเท่านั้นเดียวมีแต่คนรักหนูเท่านั้นแหละ หนูจะทำอย่างนี้ลงมาแล้วพี่รักหนูนะอยากเล่นด้วยแค่นั้นเองหนูอะไรเนี่ย
กลัวดาด้าเหรอ ไม่ได้เล่นรุนแรงแบบพวกนั้นซะหน่อย
เดี๋ยว
ตาอบกล้องนี่ ตื่น นะคะ กินดีกว่า
เดี๋ยวพี่เจม วางไว้โน่นลูกวางไว้โน่นแหละ
นี่นะคะแล้วก็จะกิน เดี๋ยวไหมคะ กินผักเยอะ
เดี๋ยวตาไปตักข้าวก่อนเดี๋ยว
ๆไปกินข้าวเพิ่มเหรอ
ไม่ใช่ นี่ก็ผักจ้ะ ตาไปตัก
เลย
บ้านเรากินอะไรเนี่ย แม่ทำอะไรกิน
ไม่รู้เดี๋ยววิดีโอคอลหา โอ้ยผักเยอะมาก กว่าจะได้กินใส่ผักเยอะมาก
อร่อย
อร่อยเยี่ยมเย้
เย้
ป้า ป้าป้าป้า
หมดแล้วอ่ะจะหมดแล้ว
อีกครึ่งตัวใครตาไวก็ได้กินใครตาช้าก็อด
อะไรวะ
เพราะวันนี้ย่างแค่ตัวเดียว
สาวได้สาวเอาอะ
มือใครยาวเสาได้เสาเอา
เราได้ตัวเดียวนะคะ
เปิดให้มันนะ
อุ้ยจะหนีอีกแล้ว เพราะว่ามีปลาเป็นตัวล่อ เดี๋ยวมองกล้อง เห็นไหม ยาย ทำเป็นหญิง
แมวเขานอนเฉยเลยนะพี่เอ๋ยเนาะโอ้โห
ไปกินปลากัน
เดี๋ยวถ้ายิงนะตาจะพาไปขายลาบยโส
<laughs> แมวยักษ์โส
ไม่ได้ยิงยโสไม่ได้ลูก
นี่นะคะดูสร้อยคอเดี่ยวซีเท่มากยายเป็นคนทำ สำหรับวันนี้ ก็ลาไปก่อน บอกแล้วเดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายผมจะออกกล้องได้ ไม่มีปลาผมไม่มาออกหรอก ปลาคือค่าตัว ของเดี่ยว บ๊ายบาย